ปลาทอดครับมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เฮ้ย โทรศัพท์ฉัน เอา เฮ้ย โอ้ย พังหมดแล้ววะเนี่ย ไม่ซุ่มซ่ามงี้ไว้เดว ติดสตางค์แกไปไหนหมดวะ โอ้ย แม่
โมเดล กลับไปกับแม่นะ
เดี๋ยวแม่ ผมไม่กลับครับ ถ้าแม่จะตามผมกลับไปแต่งงานอะ แม่กลับไปเถอะ
แม่ไม่ได้มาตามโมเดลให้ไปแต่งงาน แต่แม่อยากให้โมเดลอะกลับไปดูแลธุรกิจของบ้านเรา
แม่พูดจริงเหรอครับ
จริงสิ กลับบ้านเราเถอะนะ แม่จะไม่บังคับให้โมเดลแต่งงานแล้ว และโมเดลก็พาลูกพาเมียกลับไปด้วย
นี่แม่รู้แล้วเหรอครับว่าผมมีลูกมีเมียแล้ว
ใช่ แม่รู้แล้ว ถ้าไม่เห็นกับแม่ โมเดลก็เห็นกับหลานก็แล้วกัน
ผมชื่อโมเดลครับ ผมเป็นพ่อลูกหนึ่ง เป็นพ่อค้าขายปลาทอดครับ แล้วก็ เป็นทายาทเศรษฐีครับ เมื่อสองปีก่อน ผมหนีออกจากบ้านมา เพราะว่าโดนแม่บังคับให้แต่งงาน และ ผมตัดสินใจปิดบังสถานะตัวเอง เพื่อ ไม่ให้แม่ผมตามหาผมเจอ และ ผมก็ได้เจอไอริส เราทั้งสองตกหลุมรักกัน และ ใช้ชีวิตร่วมกันจนมีพยานรักหนึ่งคน แต่ถึงเวลาจะผ่านไปเป็นปีๆ ผมก็ไม่เคยบอกสถานะที่แท้จริงของผมให้กับไอริสรู้เลย เพราะว่า ผมกลัวว่าผมจะถูกพรากไปจากลูกจากเมียของผมตลอดกาล แม้ว่าจะไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบาย แต่ แต่แค่ผมมีไอริสกับลูก ผมก็มีความสุขมากๆแล้ว แต่ว่าตอนนี้ มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องบอกความจริงกับพวกเขาสักทีว่า ผมเป็นใคร
ตกลงครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปบอกความจริงกับไอริสแล้วก็ จะพาลูกกับไอริสกลับไปบ้านเรานะครับ กลับบ้านเรากันลูก ไปบ้านลูกเล่นกัน ไอริสครับคือวันนี้มีเรื่องจะบอกไอริสนะ
ไอริสก็มีเรื่องจะบอกโมเดลเหมือนกัน แต่ว่าไอริสขอพูดก่อนนะ เพราะว่าเรื่องของไอริสสำคัญกว่า
อืมได้สิ
วันนี้ไอริสไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงมา ผู้จัดการดาราเขาตอบตกลงรับไอริสเป็นนักแสดงในสังกัดแล้วนะ
จริงเหรอ เฮ้ยไอริสเดี๋ยวดีใจด้วยนะ ในที่สุดไอริสก็ทำตามความฝันได้แล้วนะ
โมเดลเซ็นสัญญานี้ซะ
คือสัญญาอะไรเหรอ
ก็ สัญญาว่า โมเดลจะเก็บเรื่องความสัมพันธ์ของเรา แล้วก็เรื่องลูกเป็นความลับไง ถ้าไอริสจะเป็นดารา ไอริสจะให้ใครรู้ไม่ได้ ว่าไอริสมีลูกมีผัวแล้ว ช่วงนี้เราก็ห่างกันสักพักนะโมเดล ไอริสฝากลูกด้วยนะ
ไอ ไอริส คุณจะทิ้งผมกับลูกไปแบบนี้ไม่ได้นะ ไอริส
ขอโทษนะโมเดล แต่โมเดลก็รู้นี่ ว่าไอริสรอคอยวันที่จะได้เป็นดารามานานแค่ไหน ไอริสจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดความฝันไอริสเด็ดขาด
ไอริสไอริส ถ้าคุณจะเสียใจไอริส ที่คุณทิ้งผมกับลูกไว้แบบนี้
ไอ้วาลูกแต่พ่อโทรให้ย่ามารับหนูนะ ตอนนี้ไปหนูไม่ต้องลำบากแล้วนะลูก
เฮ้ย คุณ คุณคะ คุณ คุณคะ คุณ คุณคะ
ผมกลายเป็นเจ้าชายนิทรา นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล แม้ว่าดวงจิตผมจะรับรู้ทุกอย่าง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออะไรสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตัวจริงสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เอวา
หนูมานี่ลูก อย่าไปกวนคุณเขา ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีน้องเขายังเด็กอยู่อย่าถือสาเด็กเลยนะคะ
คุณเป็นใครอะ แล้วพ่อของเด็กคนนี้อยู่ไหน
พ่อของเด็กคนนี้ประสบอุบัติเหตุ นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลหลายเดือนแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ไอริส ไอริสเป็นอะไร
เปล่าค่ะ นี่ค่ะเอาไปถือว่าฉันช่วยแล้วคุณก็ช่วยพาเด็กคนนี้ออกไปห่างๆฉันทีค่ะฉันไม่ชอบเด็ก
ค่ะค่ะ
ฉันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ถึงเวลาที่แกต้องตื่นสักทีแล้ว เฮ้ย ทำไมวะ มันต้องได้ดิวะ ไอ้วาลูกพ่อ พ่อจะกลับไปหาหนูให้ได้ สำเร็จแล้วเว้ย แม่ครับ ตอนนี้แม่ส่งรถมารับผมกับลูกที่โรงพยาบาลได้ไหมครับ ใช่ครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ เดี๋ยวแม่มารับผมก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ครับ
ป่านนี้ละเจ้าของงานยังไม่มาอีก คนรวยนี่ยังไงไม่รู้จักรักษาเวลาเลยจริงๆ ไอริสมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณหญิงดา นี่น้องไอริสดาราดังที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติจังเลยนะคะที่ได้เจอคุณหญิงดาในวันนี้ อะไรของเขาวะเนี่ย
ช่างเหอะคนรวยก็อย่างนี้แหละส่วนแค่เงินค่าจ้างที่เขาจ้างเราก็พอ นั่นมันเด็กคนเมื่อวันก่อนนี่ทำไมมาโผล่ที่นี่ได้
ใครปล่อยให้สองคนนี้เข้ามาในงานรปภคะรปภ
เอวาคะ ทักทายแม่หนูหน่อยสิ
แม่เหรอ นี่เอลิสมีลูกแล้วงั้นเหรอ
ไม่ใช่นะคะฉันไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้ค่ะ ฉันไม่รู้จักสองคนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาโกหกค่ะ
แล้วแบบเนี้ย เรียกว่าโกหกป่ะ
เยลิส ไหนแกบอกว่าไม่เคยมีลูกมีผัวไง นี่แกโกหกฉัน โกหกคนทั้งประเทศอย่างนั้นเหรอ
ผู้จัดการคะ ไม่ใช่นะคะ คือฉัน อ้าว นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย แกกำลังทำลายอนาคตฉันแกรู้ไหม
ความลับมันไม่มีในโลกหรอกครับ ไอริส คุณเลือกที่จะโกหก สักวันความจริงมันก็ต้องเปิดเผยอยู่ดีอะ
หุบปากนะ เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของฉัน ไม่ใช่ แกสองคนใส่หัวออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะ ใครกล้าดียังไงมาไล่ลูกชายกับหลานสาวของฉัน
ลูกชาย หมายความว่ายังไงคะ
เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณในวันนั้นนะ แต่คุณก็ดันทิ้งผมกับลูกไปก่อน แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมกับลูกอยู่สบายดีครับ คุณก็ รับผลกรรมที่คุณทำไว้แล้วกันนะ ครับแม่
หืม อุตส่าห์เป็นแฟนคลับตั้งนาน สุดท้ายก็หลอกลวง
หลอกลวงพวกเราไปกันเถอะ
ไม่นะ ทุกคนฟังฉันอธิบายก่อน ทุกคนฟังฉันก่อน
คนเรามีความฝันมันไม่ผิดหรอกนะ แต่คนที่โกหกหลอกลวง ทิ้งลูกตัวเอง วงการเนี้ย ไม่มีที่ยืนสำหรับคนแบบนี้หรอกนะ เตรียมรับผลกรรมของตัวเองไว้เลย ไอริส
ไม่นะคะ ผู้จัดการ ผู้จัดการ ไม่